เรียนเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเก๋นะคะ มาให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับเรื่องวันเด็กนะคะอ่าเด็กๆช่วงนี้เด็กๆน่าจะยังไม่เคยได้สัมผัสกับกิจกรรมวันเด็กนะคะ เพราะว่าเป็นในช่วงโควิดพอดีเลยโควิดมาสามปีแล้วนะคะ มาดูว่าวันเด็กนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เกิดขึ้นยังไงนะคะ โอ้นะคะ วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนะคะ ของทุกๆปีเลยนะคะสำหรับปีหกห้านี้นะคะ ก็จะตรงกับวันที่แปดนะคะแปดมกราคมนะคะ ก็จะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ เด็กๆจำไว้ว่าวันเด็กแห่งชาติจะตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกๆปีนะคะ ความสำคัญของวันเด็กนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กนะคะ สนใจในการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนเด็ก และช่วยเหลือสงเคราะห์เด็กเป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้เด็กและเยาวชนยึดมั่นในสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นะคะ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ เพื่อให้เด็กได้รู้จักหน้าที่ของตน และอยู่ในระเบียบวินัยอันดีนะคะ เพื่อเผยแพร่ปฏิญาณสากลด้วยสิทธิของเด็กนะคะ หรือสรุปได้ว่านะคะ ความสำคัญของเด็กนะคะ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ ความสำคัญของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองนะคะ ปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม ให้ทุกคนเล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆนั่นเองนะคะ อันนี้คุณครูสรุปมาให้สามข้อใหญ่ๆเลยนะคะ จากเนื้อหาเมื่อกี้นะคะ ว่าวันเด็กมีความสำคัญคือให้เด็กๆนะคะ รู้จักหน้าที่ของตนเอง ปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ เห็นความสำคัญของเด็กๆนะคะ มาดูกันว่าเด็กๆมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ไปโรงเรียน ตั้งใจเรียน หาความรู้อยู่สม่ำเสมอนะคะ กรอกน้ำนะคะ การช่วยเหลืองานบ้านผู้ปกครองนั่นเองนะคะ ล้างจาน รดน้ำต้นไม้ เก็บของเล่นเข้าที่ กวาดถูบ้านนะคะ งานเล็กๆน้อยๆเราก็ช่วยกันทำได้นะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของเด็กๆนะคะ อ่ะวันนี้คุณครูมีอะไรมาให้ฟังด้วยนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน ไม่รู้เด็กๆเคยได้ยินหรือเปล่านะคะ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วย หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมั่น สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน แปดต้องรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์ รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเนาะครูเก๋ท่องมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ มีอยู่สิบข้อนั่นเองนะคะ เด็กๆลองเปิดฟังสักสองสามรอบก็น่าจะจำได้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีความรู้มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ